ดำเนินพร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาโดยรถยนต์พระที่นั่งจากพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตไปยังพระบรมราชานุสรณ์พระลานพระราชวังดุสิตทรงวางพุ่มดอกไม้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบรมราชานุสรณ์แห่งนี้สร้างขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในโอกาสเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่สองเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงทำการตกลงและเลือกชนิดโลหะด้วยพระองค์เองที่ประเทศฝรั่งเศสอีกทั้งยังประทับเป็นแบบให้นายช่างปั้นหุ่นขณะประทับอยู่ที่กรุงปารีสด้วยพระบรมรูปมีขนาดใหญ่กว่าพระองค์จริงประทับอยู่บนหลังม้าพระที่นั่งพระบรมรูปหล่อด้วยโลหะทองบรอนซ์ประดิษฐานบนแท่นรองทำด้วยหินอ่อนสูง หก เมตรกว้าง สอง เมตรยาว ห้า เมตรมีโซ่ขึงสำหรับแท่นศิลาอ่อนด้านหน้ามีแผ่นโลหะจารึกอักษรไทยติดประดับแสดงพระราชประวัติและพระเกียรติคุณลงท้ายด้วยคำถวายพระพรให้ทรงดำรงราชสมบัติอยู่ยืนนาน ส่วนพระลานพระราชวังดุสิตนั้นอยู่ในเขตพระราชวังดุสิตเป็นพระราชวังที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นภายหลังเสด็จพระราชดำเนินกลับจากการประพาสยุโรปครั้งที่หนึ่งและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ซื้อที่ดินระหว่างคลองผดุงกรุงเกษมจนถึงคลองสามเสนด้วยเงินพระคลังข้างที่อันเป็นพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์พระราชทานชื่อตำบลแห่งนี้ว่าสวนดุสิต และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างที่ประทับขึ้นและเสด็จพระราชดำเนินมาประทับบ่อยครั้งจึงมีพระราชดำริที่จะสร้างพระที่นั่งต่างๆขึ้นเพื่อใช้ประกอบพระราชพิธีได้เช่นเดียวกับพระบรมมหาราชวังจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศเปลี่ยนนามวังสวนดุสิตเป็นพระราชวังสวนดุสิต พระราชวังดุสิตได้เป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมาจนถึงรัชกาลปัจจุบันโดยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับที่พระที่นั่งอัมพรสถานเช่นเดียวกัน
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถวายราชสักการะปฐมบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชสะพานพระพุทธยอดฟ้าเนื่องในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบแปดนาที สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ไปถวายราชสักการะปฐมบรมราชานุสรณ์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ณ สะพานพระพุทธยอดฟ้า เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงทรงวางพุ่มดอกไม้ และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะ พระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชสำหรับปฐมบรมราชานุสรณ์นี้สร้างขึ้นตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เนื่องในโอกาสพระราชพิธีฉลองพระนครครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี เพื่อเป็นพระบรมราชานุสรณ์รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระปฐมกษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ที่ทรงสถาปนากรุงเทพมหานครเป็นราชธานี พร้อมกับการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อเชื่อมฝั่งพระนครกับฝั่งธนบุรีเข้าด้วยกัน เพื่อความสะดวกในการคมนาคมให้กับประชาชน อีกทั้งเป็นการขยายพระนครด้วย โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ทรงคิดแบบและอำนวยการก่อสร้างพระบรมรูป พร้อมกับสะพานที่กำหนดสร้างตรงช่วงปลายถนนตรีเพชรฝั่งพระนคร ให้เชิงสะพานเป็นที่ประดิษฐานพระบรมรูปและศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีเป็นผู้ปั้น ซึ่งหล่อด้วยทองสำริด ลักษณะพระบรมรูปทรงเครื่องขัตติยาภรณ์ประทับเหนือพระราชบัลลังก์ ผินพระพักตร์มาทางถนนตรีเพชร พระหัตถ์ทรงแตะพระแสงดาบที่วางทอดอยู่เหนือพระเพลา องค์พระบรมรูปความสูงตั้งแต่ฐานตลอดยอด สี่เมตรหกสิบเซนติเมตร ต่อมาได้เสริมแท่นสูงขึ้นไปอีกประมาณ หนึ่งเมตร ฐานกว้าง สองเมตรสามสิบเซนติเมตร มีฐานหินอ่อนเป็นที่รองรับพระบรมรูปอีกชั้นหนึ่งบริเวณหน้าฐานเป็นรั้วคอนกรีต ตอนกลางรั้วหล่อเป็นแผ่นหินอ่อนมีลายไทย กึ่งกลางสลักตรา ปฐมบรมราชจักรีวงศ์ เป็นรูปช้างหันข้างยืนเหนือแท่น ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดผ้าคลุม พระบรมรูป ปฐมบรมราชานุสรณ์ พร้อมกับทรงเปิดสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ที่พระราชทานนามว่าสะพานพระพุทธยอดฟ้า เมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสักการะศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครเขตพระนครเนื่องในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบแปดนาที สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ไปยังศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานคร ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ณ หอพระพุทธรูปจากนั้นทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะศาลหลักเมือง ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครสร้างขึ้นมาพร้อมกับการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานี ซึ่งรัชกาลที่หนึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กระทำพิธียกเสาหลักเมืองเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า การฝังเสาหลักเมืองมีพิธีตามพระตำราที่เรียกว่าพระราชพิธีนครฐาน ภายในเสาศาลหลักเมืองมีช่องสำหรับบรรจุดวงชะตาเมืองตามธรรมเนียมพิธีพราหมณ์ก่อนที่จะสร้างเมืองจะต้องทำพิธียกเสาหลักเมืองในที่อันเป็นชัยภูมิสำคัญเพื่อเป็นสิริมงคลแก่บ้านเมืองที่จะสร้างขึ้น ต่อมาสมัยรัชกาลที่สี่จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นใหม่อีกเสาหนึ่งด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครมีเสาหลักเมืองสองต้นนับจากนั้นเป็นต้นมา จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลเทพารักษ์ทั้งห้าพระองค์ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระการชัยศรีเจ้าหอกลองเจ้าพ่อเจตคุปต์ผู้เทพผู้พิทักษ์ให้ความร่มเย็นแก่บ้านเมืองสำหรับศาลาศาลหลักเมืองมีรูปแบบเป็นอาคารเครื่องปูนทรงยอดปรางมีมุกยื่นทั้งสี่ด้านแต่ละด้านมีหลังคาซ้อนสองชั้นและมีมุกลดอีกด้านละหนึ่งชั้นมีหลังคากันศาสตร์โดยรอบเครื่องมุงประดับกระเบื้องเคลือบตามลักษณะสถาปัตยกรรมอยุธยาในอดีตได้รับการออกแบบโดยพลอากาศตรีอาวุธเงินชูกลิ่นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะสถาปัตยกรรมซึ่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรทรงมีพระบรมราชวินิจฉัยในงานออกแบบครั้งนี้ด้วย
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพระบรมมหาราชวังเนื่องในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาไปยังพระบรมมหาราชวังในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศบูชาพระพุทธรูปสำคัญต่างๆณหอพระสุราลัยพิมานจากนั้นเสด็จลงณพระที่นั่งไพศาลทักษิณทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะเทวดารักษาพระบวรเสวตฉัตรณพระที่นั่งอัฐทิศอุทุมพรราชอาสน์สร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเป็นพระที่นั่งรูปทรงแปดเหลี่ยมทำด้วยไม้มะเดื่อปิดทองประดับกระจกพระที่นั่งองค์นี้ตั้งอยู่บนพระแท่นก่ออิฐถือปูนลายปูนปั้นปิดทองประดับกระจกใช้สำหรับพระมหากษัตริย์ประทับรับน้ำอภิเษกในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ต่อจากนั้นทรงจุดธูปเงินเทียนทองท้ายที่นั่งบูชาพระสยามเทวาธิราชพระพุทธรูปสำคัญมีลักษณะเป็นเทวรูปยืนสูงประมาณแปดนิ้วทรงเครื่องกษัตริยาธิราชพระหัตถ์ขวาทรงพระแสงขันพระหัตถ์ซ้ายยกจีบเสมอพระอุระประดิษฐานในเรือนแก้วทำด้วยไม้จันทร์มีลักษณะแบบวิมานเก๋งจีนที่เรือนแก้วมีคำจารึกอักษรจีนแปลความว่าเทพพยดาผู้สิงสถิตรักษาสยามประเทศเรือนแก้วเก๋งจีนประดิษฐานในมุกกลางของพระวิมานไม้แกะสลักปิดทองตั้งอยู่เหนือลับแลบางพระทวารเทวราชมเหตุตอนกลางของพระที่นั่งไพศาลทักษิณแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะเทวดารักษาพระมหาเศวตฉัตรณพระที่นั่งภัทรบิฐซึ่งกางกั้นด้วยพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรตรงข้ามกับพระที่นั่งอาทิตย์อุทุมพรราชอาสน์ภายในพระที่นั่งไพศาลทักษิณโดยพราหมณ์จะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระสุพรรณบัตรพระปรมาภิไธยเครื่องสิริราชกกุธภัณฑ์เครื่องขัตติยราชูปโภคและพระแสงภายหลังจากทรงรับน้ำอภิเษกในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอพระธาตุมณเฑียรทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศถวายราชสักการะพระบรมอัฐิและพระอัฐิสมเด็จพระบรมราชบุพการีและเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งจักรพรรดิพิมานทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะเทวดารักษาเครื่องราชกุฏภัณฑ์และเทวดารักษาพระที่นั่งพุทธาลกาญจนสิงหาสน์แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะเทวดารักษาพระมหาเศวตฉัตรพระแท่นราชบัญจธรจากนั้นเสด็จลงท้องพระโรงณพระที่นั่งจักรพรรดิพิมานทรงจุดเทียนทองเทียนเงินธูปและธูปหางปักที่เครื่องบวงสรวงสังเวยชาวพนักงานประโคมฆ้องชัยสังแตรภูษามาลาแกว่งบันดอกทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณประธานพระครูพราหมณ์อ่านประกาศบวงสรวงชาวพนักงานประโคมฆ้องชัยสังแตรภูษามาลาแกว่งบันดอกจากนั้นทรงโปรยข้าวตอกดอกไม้ที่โต๊ะเครื่องบวงสรวงสังเวยก่อนเริ่มการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในวันที่ สามถึงหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง